ต้องเปิดเพลงอะไรฟังเปิดเพลงอะไร ABC แล้วเต้นยายแหละชอบเต้น
แล้ว
ชอบ
อ๋อตุ๊กแกอุ้ยตัวจ้องเหรอตุ๊กตาหมอคิดว่าอย่างไงจะลอง
เขาก็ชอบเขาเลื่อนนะต่อเขาเลื่อน
อ่าฮะ
แล้วเขาจิ้มเลื่อน ไอ้เขาชอบเขาเลื่อน ตัวนี้จากเลื่อนหรือว่าดูจิ้มยาย
อาตา อาจารย์จิ้มลิ้มนะ
ตาตื่นนะตื่นใจดีหมาแมวชอบ
ตุ๊กแก
ใจดี
ตุ๊กแก
สงสารไอ้เกี้ยวที่ไม่ยอมลากแต่หางมันนะ ใจดัง
จ้า
และตั้งใจต้องให้ปออยู่แล้วพอดี
เลยนี่
จ้าขอบคุณนะ
จังหวะเลย จังหวะเลย
ดีแล้วมันเจอกันนะ
เออจังหวะเลย
มันต้องบริหารเวลา
เออเดี๋ยวปอโทรหาแม่ที่แม่โทรหาแล้วเฮ้ยเขาอยู่บ้านป้าหรืออยู่เทพกันยังคิดนะ
จ้า จ้า
ยังนึกว่าได้เจอแต่คงจะกลับแล้ว
จ้า
เออจังหวะดี
แล้วก็ว่าเดี๋ยวก็พี่หงต้องนู่นนะมาเจอนะ
ไป
เออ
ต้องไปวันเนี้ยนะ
เมื่อวาน
เออ
ที่ไม่รู้ว่าเขาอย่างนี้ไง
นี้ เที่ยงคืนออกจากนี่
ฮะเที่ยงคืน
เหนื่อยแล้วเหรอ เหมาสแน็คแจ็ค
ทำหน้าทำตา
เคยกลับแล้ว
เฮ้ยไม่รอดไม่รอดเองเฮ้ยแฟนร้านนี้แหละ
แต่ร้านนี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เรียบร้อย
ไปแล้วปลาหมึก หมาดังว่ายน้ำแล้ว หมาดังว่ายน้ำ
ไม่ยอมกลับบ้านเลย
โอ้นี่เดี๋ยวเอาขึ้นรถเดี๋ยวก็ร้องเหมือนกัน
มาหาเพื่อนแล้วครับตอนนี้
นี่ เอาให้มันกินมา
สวัสดีครับพ่อยังสวัสดีครับพ่อยังลูก สวัสดีครับ เออไอโยโยดีใจ
ดีใจยายได้เห็นแม่
ป่ะโก้
เอายัง 1 2 3 1 2 3
กินน้ำอย่างนั้นหนู นี่น้ำไม่ดูแล้ว นี่น้ำไม่ดูแล้ว อ่ะน้ำมัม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 อ่ะน้ำน้ำน้ำคำโอ้เรียกมัมมัมเนี่ยหนู
1
ตกแล้ว
2 3
เออพอ
มันไม่ร้องเว้ยเออดีเว้ย
เออต้องบอกมันต้องบอกมัน
ต้องนับบอกถ้าไม่นับบอกก็คือจะ
เดี๋ยวสำลัก
ไม่กั้นหายใจไว้
เนี่ยเด็กจะเป็นน้ำเพราะมีอ่างกัน
ตอนนี้นะครับพา น้องดังมากิน KFC นะครับ นั่น เป็น KFC อยู่ใน ปั๊มปตทนะครับ วันนี้เรามากันมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้ว KFC เปิดถึง สามทุ่ม กินเลย เดี๋ยวเขาจะปิดแล้ว ดัง
ได้ อ่ะ ดัง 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 เอาดังเอา
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เอ๊ะ
โอ้ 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 อาจจะปืนปุ๊บปุ๊บจะปุ๊บจะปุ๊บจะปุ๊บ ฮะ อ๋อให้รถให้รถให้ขี่ของขวางแล้วรถก็จบ
สวัสดีครับ ตอนนี้พา เนี่ยเสียงดังเลยครับ พาน้องดังมาดูพระนะครับ
ให้
เออ
รู้จ้าก่อนรู้จ้า จ้า โอ้ย วันนี้